หลายๆท่านนะครับคงได้รับการแจ้งเตือนตรงนี้ ซึ่งถ้าหากท่านใดนะครับที่ทำคลิปที่มีเนื้อหาเข้าเกณฑ์ 9 ข้อของ Facebook นี่มันเหมือนมีรายได้ในคลิปนั้นพิเศษมาให้เรานะครับ อันนี้คือผมยังไม่การันตี 100% นะครับ มันมีบางคลิปเท่านั้นที่ขึ้นมานะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ หลายๆท่านคงได้แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ผมจะเข้าไปดูรายละเอียดและมาเล่าสู่ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ บางทียังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะมันได้มันยังไงแล้วคลิปอื่นๆทำไมมันไม่ได้นะครับ คือถ้าเป็นเนื้อหาลักษณะประมาณนี้เนี่ยคือรายได้มันก็จะพุ่งเหมือนกับว่าลักษณะ 9 ข้อที่ถูกต้องตามเกณฑ์ของ Facebook มันให้พิเศษเราประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เข้ามาที่แดชบอร์ดมืออาชีพ ตรงเมนูนี้นะครับจะมีคำว่าขั้นตอนถัดไปและก็ดูทั้งหมด ตรงด้านล่างนะครับ เมนูแรกเยี่ยมมากคุณได้รับ 3 เหรียญนะครับจากเนื้อหานี้ทำให้เป็นเนื้อหาที่ทำตรวจสอบผลลัพธ์ของคุณเพื่อดูว่าคุณสามารถสร้างเนื้อหาเช่นนี้เพิ่มเติมได้อย่างไร กดเข้าไปครับ วันพฤหัสบดีนะครับ คลิปนี้ วันพฤหัสบดี ของเดือนนี้แหละ ของอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มียอดการเล่นอยู่ที่ 39,000 นะครับ มีการกดไลค์อยู่ที่ 4,700 เนาะ คอมเมนต์ 2,000 แชร์ 344 มียอดรายได้นะครับที่เข้าเกณฑ์เนื้อหาที่เข้าเกณฑ์อยู่ที่ 3 ดอลลาร์ มันเป็น รายได้ที่ให้มาพิเศษหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ จากรายได้ทั้งหมด ซึ่งตัวอื่นจะไม่แสดงโชว์ จะโชว์เฉพาะในส่วนนี้เท่านั้นนะครับจำนวนการคลิกทั้งหมดนะครับ 3,492 ครั้งณตอนนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ ตอนนี้วิดีโอจะมีข้อมูลการเล่นข้อมูลเชิงลึกสำหรับวิดีโอที่โพสต์หลังจากวันที่ 14 มีนาจะประกอบด้วยการเล่นและการเล่นครั้งแรกและการเล่นซ้ำอันนี้เป็นนโยบายเนาะอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดนะครับเป็นรายละเอียดของ คลิปนี้ของโพสต์นี้แค่นั้นเองนะครับแต่ไอ้ตัวรายได้นะครับคลิปอื่นเนี่ยมันไม่แสดงอย่างนี้ไง มันแสดงเฉพาะในส่วนนี้เท่านั้นนะครับที่ได้มาเป็นพิเศษคือสร้างเนื้อหาที่ทำรายได้เหมือนกับว่าคลิปนี้นะครับมันเข้าเกณฑ์ใน 9 ข้อนะครับที่ผมเคยทำคลิปไว้นะ เข้าเกณฑ์ 9 ข้อที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับมันก็เลยได้ในส่วนนี้มานะครับลองเช็คนะครับในส่วนของ โพสต์หรือคลิปของตนเองดูนะครับ ตรง dashboard ตรงนี้ครับมันจะขึ้นไหมเห็นมันจะไม่เห็นทุกคนนะ มันก็จะเป็นบางโพสต์บางครั้งที่ขึ้นมาเท่านั้น เป็นอย่างไรบ้างครับ พอที่จะคาดเดาได้ไหมว่าเนื้อหาที่เราทำไปเนี่ยคือมันครบไหมตามเกณฑ์ 9 ข้อนะครับ ผมมีคลิปย้อนหลังนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ หรือไปดูได้ที่ช่อง YouTube ออมสินฟาร์มนะครับ คือผมจะได้บ่อยมากครับไอ้ตัวนี้ถูกแจ้งเตือนบ่อยมาก บางทีก็ได้ 1 เหรียญ2เหรียญ3เหรียญแล้วถูกแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ มันบอกว่าเนื้อหาที่เข้าเกณฑ์9 ข้อนะครับ ก็ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันได้แค่บางคลิปนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าท่านได้แบบนี้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยแสดงว่าคลิปท่านเข้าเกณฑ์นะครับ มันเหมือนกับเงินพิเศษอะไรประมาณนี้แหละนะครับผม